สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่น้ำผึ้งก็จะพาน้องๆมาเล่นเกมทดสอบสูตรคูณแม่สามชุดที่หนึ่งกันค่ะ น้องๆ พร้อมที่จะเล่นเกมทดสอบสูตรคูณแม่สามกับพี่น้ำผึ้งหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ คำถามข้อที่หนึ่ง สามคูณหกเท่ากับ เฉลย สามคูณหกเท่ากับสิบแปด คำถามข้อที่สอง สามคูณสิบเท่ากับ เฉลย สามคูณสิบเท่ากับสามสิบ คำถามข้อที่สาม สามคูณหนึ่งเท่ากับ เฉลย สามคูณหนึ่งเท่ากับสาม คำถามข้อที่สี่ สามคูณเจ็ดเท่ากับ เฉลย สามคูณเจ็ดเท่ากับยี่สิบเอ็ด คำถามข้อที่ห้า สามคูณเก้าเท่ากับ เฉลย สามคูณเก้าเท่ากับยี่สิบเจ็ด คำถามข้อที่หก สามคูณแปดเท่ากับ เฉลย สามคูณแปดเท่ากับยี่สิบสี่ คำถามข้อที่เจ็ด สามคูณสองเท่ากับ เฉลย สามคูณสองเท่ากับหก คำถามข้อที่แปด สามคูณสี่เท่ากับ เฉลย สามคูณสี่เท่ากับสิบสอง คำถามข้อที่เก้า สามคูณสิบเอ็ดเท่ากับ เฉลย สามคูณสิบเอ็ดเท่ากับสามสิบสาม คำถามข้อที่สิบ สามคูณสามเท่ากับ เฉลย สามคูณสามเท่ากับเก้า คำถามข้อที่สิบเอ็ด สามคูณสิบสองเท่ากับ เฉลย สามคูณสิบสองเท่ากับสามสิบหก คำถามข้อที่สิบสอง สามคูณห้าเท่ากับ เฉลย สามคูณห้าเท่ากับสิบห้า น้องๆ คงจะได้ฝึกสูตรคูณแม่สามกันแล้วนะคะ หากน้องๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ M ทู P Math Tutor นะคะ สำหรับวันนี้พี่น้ำผึ้งขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ชุดถัดไปค่ะ บ๊ายบาย